สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ หวานกันทุกวันจริงๆช่วงนี้สำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์และนางเอกสาวแอฟทักษอร แถมล่าสุดยังมีโมเมนต์ให้แฟนคลับได้มาแซวกันอีกแล้วสำหรับแอฟทักษอรและนนกุล พระเอกหนุ่มรุ่นน้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่ โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มนนกุล โพสต์ภาพสามภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า ชอบรูปไหนสุด ในเวลาต่อมาทางด้าน แอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิมองบน โดยเมื่อมีคนถามแอฟว่า แล้วพี่ชอบรูปไหนมากสุด สาวแอฟก็ได้คอมเมนต์ตอบด้วยว่า อย่าให้พูด ขณะที่นนกุลก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงแอฟด้วยว่า เดี๋ยวผมทำอะไรอีกแล้ว เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาแซวว่า มีคนหวงอีกแล้วจ้า และสำหรับเรื่องราวที่เรานำ